สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้ตัวนี้เลย Eve Smart LED Bulb WiFi รุ่นนี้จะเป็นตัว EV03 นะคะ ทุกคนตัวนี้จะเป็น 10 วัตต์ เริ่มตั้งแต่แกะกล่อง เราจะมาแกะกล่องพร้อมกันเลยว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง เปิดมาในกล่องก็จะมีหลอดไฟ 1 หลอดนะคะ ทีนี้ทุกคนจะต้องไปโหลดแอปนี้มาก่อน แอปนี้ชื่อว่า Eve Smart นะคะ ทุกคนมีที่ Google Play แล้วก็มีทั้ง App Store ด้วย มีทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะอ่ะพอเราโหลดมาเสร็จแล้วนะ เราก็นี่เลยกดเข้ามาในแอปนะ พอกดเข้ามาในแอปแล้วอะค่ะ มันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ อันนี้คือโฟมอะเชื่อมไว้ของที่บ้านแล้วนะคะ ใช้จริงใช้จริง ทีนี้เราก็เอาหลอดไฟอะเสียบเข้าไปในขั้วเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นขั้ว E27 นะ พอเสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บนะอ่ะเราก็จะต้องเปิดสวิตช์5ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5โอเค ทีนี้อะค่ะ หลอดไฟมันก็จะเป็นแสงวาบๆแบบนี้ ถ้าเกิดว่าใครใช้รุ่นเก่าอะมันจะเป็นกระพริบกระพริบนะ แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นวาบๆนะ โอเค พอเสร็จแล้วค่ะ เราก็เข้าหน้า home แล้วก็กดบวกตรงนี้นะคะ แล้วก็กดตัวนี้ lighting นี่ แล้วก็กดตัวนี้เลย ทีนี้มันก็จะขึ้นมาให้เราดูว่าอ่ะเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้าง เปิดไฟก่อนนะ แล้วก็เปิดให้มันกระพริบทีนี้ของเรากระพริบแล้วเนาะ เราก็เชื่อมเลย ตัวนี้ใช้ได้กับช่องสัญญาณ Wi-Fi 2.4 เท่านั้นนะคะ ทีนี้เราก็มาใส่รหัสกันเลยอะค่ะ ระหว่างที่เรารอมัน connect นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ register ตอนเราโหลดมา มันจะต้องลงทะเบียนก่อนนะทุกคน มีให้เลือกอีเมลแล้วก็เบอร์โทร แต่ว่าถ้าเอาสะดวกอะเอาเบอร์โทรเนาะ พอเชื่อมแล้วอะเราต้องบันทึกรหัสนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดจำรหัสไม่ได้เนี่ย ของที่เราเชื่อมไว้อะมันจะเข้าไม่ได้เลยนะคะ แนะนำว่าให้จดรหัสหรือบันทึกรหัสไว้ในเครื่องเลยนะ คลิปลงทะเบียนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครลงทะเบียนไม่เป็นอ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในช่อง description แล้วกันเนาะ หรือว่าในคอมเมนต์ก็ได้นะ อ่ะโอเค มัน connect เสร็จแล้วเนาะ ทีนี้เราก็เลือกว่าเราอ่ะจะให้มันอยู่ห้องไหน อันนี้โฟมี master bedroom กับ living room แล้วนะ ขอเลือกเป็น kitchen แล้วกันเนาะ โอเค โอเค พอเชื่อมเสร็จแล้วอะค่ะทุกคน มันจะเป็นแบบนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้ มีให้เลือกหลายอย่างมาก ตัวนี้จะเป็นตัวปรับไฟค่ะทุกคนไงทุกคนรอดูที่หลอด เฮ้ย เป็นยังไงครับ นี่ ปรับความสว่างได้ นี่1 ถึง 100%ตัวนี้จะเป็นตัวปรับอุณหภูมินะคะ เราอยากให้ห้องเป็นโทนไหน warm light ไหม cool ไหม หรือว่า day ไหม ที่สำคัญเลยตัวนี้คือใครชอบแสงสีอะต้องมา นี่ทุกคน มันก็จะเปลี่ยนสีได้ นี่ แล้วก็ไม่ได้เลือกได้แค่นี้นะคะ นี่ เราสามารถเลือกความสว่างก็ได้ โทนสีก็ยังได้ นี่ เป็นยังไงใช้งานง่ายมากๆเชื่อมต่อก็ง่ายที่สำคัญค่ะเราสามารถ นี่ มนุษย์ขี้เกียจแบบโฟมแนะนำเลยว่ามันสามารถเปิดปิดได้ที่แอปเลยปึ๊บ ปึ๊บ เป็นยังไงคะทุกคน อ่ะทีนี้เราขอปิดก่อนนะ แล้วก็เปิดนะ เห็นไหม control ได้ด้วยปลายนิ้ว Eve Smart ไม่ได้มีแค่นี้นะคะยังมีสินค้าอื่นๆอีกเยอะแยะเลยถ้าเกิดว่าใครสนใจอ่ะฝากรอติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวรอบหน้าจะมาแนะนำตัวอื่นๆเพิ่มเติมนะวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายรอบหน้าอย่าลืมมาดูนะมีตัวอื่นเยอะแยะเลย